เย็นนะตอนนี้ก็บรรยากาศหลังจากโนโรผ่านเข้ามานะครับ
เย็น
เป็นเวลาประมาณสัก 2-3 วันครับน้ำท่วมฉับพลันนะครับตอนนี้ ผมก็อยู่ที่บรรยากาศของหน้าศาลเจ้าซึ่งตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของ การกินเจอยู่นะครับโอ้โหรถนี่สุดยอดเลย น้ำก็เริ่มเข้ามาแล้วครับประมาณ
โอ้
เอาไม้บรรทัดวัดได้สิเท่าไหร่ ประมาณ15 เซนแล้วครับ บริเวณนี้นะแต่ตรงนู้นนะจะลึกกว่านะครับ
รอด้วย
ตรงด้านนี้ ตรงด้านนู้นก็น้ำก็ทะลักเข้ามาแล้ว ตรงด้านนี้นะครับโอ้น้ำมาแล้ว น้ำท่วมบางสะพุงโอ้โหนี่สุดยอดเลยรถก็เริ่มทยอยมานะครับ บรรยากาศของ น้ำท่วมนะครับเนี่ยโอ้ หลังจากที่โนโรมาโน
โนรู้
รูนะครับมา 2-3 วันก็เป็นสภาพนี้เลยครับ
เหลืองโน
เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกัน เราอยากดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับบรรยากาศของน้ำท่วมบางสะพุงรอบ2รอบ3นะครับ สำหรับปีนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นรอบที่3แล้วนะครับ น้ำท่วมบางสะพุงที่ เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันนี้ก็ตอนนี้ก็ท่วมมาถึงนู่นเลยครับ ท่วมมาถึงในส่วนของ ปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเข้าไม่ได้นะถือว่าลึก ตรงบริเวณด้านนี้นะครับทะลักเข้ามาแล้ว
ทะเล
ฝั่งนี้จะลึกนะ
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะลึก
โอ้ ไม่พ่อตรงนี้ลึก
นี่ลาน9 บาท
ไม่พ่อตรงนี้ลึก
เท่าไหร่1 ฟุตแล้ว30 เซน ก็ประมาณนี้โอ้โหมาแรงนะครับสำหรับรอบนี้
เสียวน้ำวน
ตรงนี้เปิดป่ะครับ
ไอ้ยังไม่ได้ทำเอาตะแกรงลงมาใส่ค่ะก็เพิ่งก่อสร้างก็ตะแกรงยังทำ
อ๋อยัง อ๋อ ตรงนี้ไม่มีตะแกรงเนาะอ๋อ
ไม่มีค่ะ
แต่ครั้งก่อนนี่มีแสดงว่าเพิ่งเอาออกใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่ข้างก่อนมันเป็นไอ้ถนนเฉยๆค่ะเพิ่งมาทำ 2-3 วันนี้เองก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อก็คืออ๋อเพิ่งมาขุดใหม่เนาะ
ใช่ค่ะเขาขุดใหม่คราวนี้ตะแกรงก็ยังทำไม่เสร็จก็เลยยังไม่ได้เอาตะแกรงมาวาง
ก็เลย ตรงนี้ยังไม่มีก็คือถ้าอันตรายเนาะตรงบริเวณนี้
ใช่ค่ะก็คือห้ามเด็กอย่ามาเล่นแถวนี้แหละถ้ามาก็คืออันตรายหมด
อันตราย ตรงนี้ก็ถือว่าอันตรายนะครับถ้าไหลเข้าไปนี่ก็เสร็จเลย เพราะว่าอยู่ในระหว่างการก่อสร้างแล้วทีนี้ มันไม่เสร็จน้ำมาท่วมก่อน
ก็เลยมาท่วมก่อน เพิ่งก่อสร้างได้เพิ่งเริ่มก่อสร้าง 2-3 วันเองแข่งกับสายฝนด้วยตอนกลางคืนก็ทำด้วย
ก็เลยต้องป้องกันไว้ผมว่าแล้วครับช่วงนี้ ครับ
เทเสร็จเทไม่เสร็จโอ้โหดึงสะพานนู้นอ่ะ
จ้า ก็ว่าอยู่วันนั้น
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหลุมน้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ อันตรายนะครับไม่สามารถที่จะ เข้าไปได้นะครับ เทศบาลก็มาแล้วเทศบาล บรรยากาศนะครับน้ำก็ท่วมขึ้นมาระดับ ถือว่าสูงนะ
สูงมากเลย
รอบนี้ก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ
เลยเขาด้านหลวง
สุดยอดเลยสูงมาก
พี่ช่วย พี่ช่วย พี่ช่วยให้เดิน ระวังน้ำวนเนี่ย
ประมาณ 45-50 เซน ตอนนี้ 45 เซน
จมแล้ว
เป็นบริเวณน้ำท่วมนะครับของอำเภอวังสะพุง เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันสำหรับเช้านี้นะครับ
ขาต้นลอย
พายุโนรูนะครับ
โนรูไม่ใช่โนรู
โนรูที่พัดเข้ามา3 วัน น้ำทะลักเข้ามา น้ำพัดแรง
อะไรสะพานวะ
ก็บริเวณนี้ก็น้ำท่วมเลยนะครับ
ขอความกรุณาท่านที่ใช้รถใช้ถนนและขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ขอความกรุณาขับช้าๆนะคะ เนื่องจากน้ำได้ไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ก็เป็นบริเวณหลังศาลเจ้าแล้วนะครับ เด็กๆขี่จักรยานไปได้พอดีเป็นช่วงปิดเทอมพอดีด้วย แถบนี้ก็จะกลายเป็นลำคลองไปหมดแล้วนะครับ เป็นคลองหมดเลยครับถนน
โอ้ยกิ่งไม้
บริเวณนี้ดู
เลย
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำไหลเป็นทางน้ำไหลไปแล้วครับ ท่วมไปตลอดสายนะในระดับต่ำๆตรงบริเวณหลังศาลเจ้าไปสุดเลยครับ ไปสุดเลยจริงๆ ตรงด้านหลังก็ท่วมไปสุดเลย นะครับ โอ้ตรงนี้ก็เริ่มลึกแล้ว อันนี้จะเป็นถนนรอบ
อุ้ย
หลังศาลเจ้านอกเมืองถอยมาอย่าไปใกล้ท่อน้ำทางด้านนี้ก็จะท่วมเหมือนกันนะครับ ก็แสดงว่าน้ำมาแรงมากเลย นะครับ น้ำมาแรงทำให้ เกิดน้ำท่วมระหว่างฝนตกมา 2-3 วันนะครับ สภาพบ้านเรือนบริเวณหลังศาลเจ้านี่ก็ เจอสภาพแบบนี้นะครับท่วมขึ้นมา ถนนก็ท่วมประมาณ30 เซน 40 เซนติเมตร เดินไปเรื่อยๆครับเราดูบรรยากาศน้ำท่วม บริเวณหลังศาลเจ้า ในไทยก็ยังมาอยู่นะ นี้ก็จะท่วมเข้าไปนะครับในซอยบ้านต่างๆก็จะท่วมเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นบริเวณซอยหลังศาลเจ้าก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตลอดวังสะพุงก็แสดงว่าถ้าวังสะพุงก็จะท่วมประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ ท่วมประมาณ1 ฟุตทั้งหมดวังสะพุงโดยเฉพาะ โซนด้านหลังนะครับจะท่วมหมดผมสังเกตที่ผมเดินดูแล้วนะครับ น้ำก็จะท่วมหมดเดี๋ยวผมจะลองใช้โดรนบินดูมุมสูงนะครับว่า น้ำจะท่วมเป็นวงกว้างขนาดไหนนะครับ โอ้ยนี่เราเดินมาเป็นกิโลแล้วนะครับเนี่ยน้ำยังไม่หยุดท่วมนะ โอ้ยเหนื่อย
แสดงว่ามันท่วมยาวมาก
ท่วมยาวมากครับไปสุดเป็นกิโลกิโลครับ
พ่อดูตรงนี้ดิ
ตรงนี้ก็ท่วมเยอะนะตรงนี้นะครับ เห็นไหมเรา ท่วมบริเวณโซนอันนี้จะเป็นโซนอีกเส้นหนึ่งอยู่ด้านหลังศาลเจ้ามานะครับ เป็นเส้นรอบเมืองวังสะพุงนะครับท่วมหมดเลยครับ ตอนนี้น้ำกำลังไหลทะลักเข้าไปสู่วังสะพุงนะครับ เราจะมาดูบริเวณนี้ที่เขา ทางเข้าไปสวนเรามันจะไปได้ไหม ก็จะมาเจอจุดก่อสร้างอีกจุดหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับ ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ออกก่อน ไปเราด้วย
มา ดูซอยบ้านเรา
พ่อเราด้วย
มา
คุยยาก ลงได้
ลึกแล้วก็แรงอยู่นะ
แบบชิวๆ
โซนด้านนี้ก็ถือว่าท่วมเยอะนะครับ
เดี๋ยวไปใช้ด้วย
โซนบริเวณนี้ถือว่าท่วมเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นร้านอะไรร้านคอมหรือร้านอะไร
แล้วก็หลุด
ระวังรองเท้าไหลเนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณหลังศาลเจ้านะครับ น้ำก็ ถือว่าท่วมลึกนะถือว่ามาแรงด้วยนะครับ มาแรงกว่าครั้งก่อนนะครับน้ำมาแรงกว่าครั้งก่อนมากเลย นะครับ ถูกน้ำท่วมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คนก็ได้อพยพออกโอ้ยคุณยายยังอยู่ข้างใน
โอ้
คุณยายก็ยังอยู่นะครับนี่นั่งอยู่ในบ้านเลย น้ำท่วมประมาณ1 ฟุต น้ำท่วมประมาณ1 ฟุตแล้วนะ ตอนนี้คุณยายก็ติดอยู่ในบ้านนะครับ ก็เดินไป
ตกใจกิ่งไม้
มีสุนัขอยู่กับสุนัขด้วยคุณยาย บ้านหลังนี้ก็โดนน้ำท่วมด้านหน้าบ้านนะครับ ลึกเข้าไปในบ้านนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้ยกสูงหน่อยก็จะไม่ท่วม บ้านหลังนี้ก็จะสูงหน่อย
นี่ถึงเขาจะเหลือแล้ว น้ำวนเหรอนะ ไม่นะ
โอ้ตรงนี้ก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะแสดงว่ามารอบนี้นี่
อุ้ยพ่อจะหลีจะถึงเขาอยู่แล้วเนี่ย
น้ำมาแรงนะ มาเรื่อยๆไม่เป็นไรน้ำมาแรงน้ำมาแรงอยู่ครับ รอบนี้ก็ถือว่ามาเยอะ มาในรอบปีก็เป็นครั้งนี้แหละครับที่น้ำมาเยอะที่สุด
ใช่
น้ำมาเยอะในรอบนี้รอบปีนี้แหละครับ
ว้า
น้ำท่วม ยังไปได้อยู่นะโน่นโอ้โหน้ำท่วมครึ่งรถแล้ว
จะครึ่งรถอยู่แล้ว
ไปเราไปตรง บริเวณโซนวังสะพุงโซนนี้น้ำท่วมหมดเลยนะครับเนี่ยผมเดินมาเป็นกิโลกิโลนี่ โอ้โหนี่เก็บภาพบรรยากาศบริเวณโซนน้ำท่วมหลังศาลเจ้ามาให้ สมาชิกได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรง เราจะไปสิ้นสุดแค่จุดนี้พอนะผมว่าเดินไปต่อไม่ไหวแล้วมันจะท่วมไปเป็น อาณาจักรกว้างมากเดี๋ยวผมจะ ดูภาพมุมสูงจะบินโดรนขึ้นไปดูนะครับว่าบริเวณโซน ขอบนี้น้ำมันจะท่วมเยอะขนาดไหนนะครับ